สนับสนุนโดย All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียว
คือตื่นเต้นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วกันแล้วนะคะ เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนหลังจากที่เขาประกาศว่าจะเปิดประเทศอย่างเป็นทางการ
ครับ อืม
รับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าจีนด้วย แล้วก็นักท่องเที่ยวจากจีนเองจะเดินทางไปเที่ยวที่อื่นเนี่ย
ครับ
วันแรก 8 มกราคม แล้วก็หลายประเทศก็ปรับตัวตามๆกันด้วยนะคะ ในการที่จะมีมาตรการต่างๆ ในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนั่นเอง อย่างในบ้านเราก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ละหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมกันนะคะ
อืม
แล้วก็พูดคุยกันว่านักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามทุกคนเหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเองก็มีมาตรการตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
รวมถึงการที่จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยว่าประเทศปลายทางเนี่ยมีกฎเกณฑ์อย่างไรกันบ้างในการที่จะรับนักท่องเที่ยวแต่ละประเทศนะคะ
อืมๆ
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ วันนี้เนี่ยจะเดินทางเข้าไทยเป็นวันแรกเลยนะคะสำหรับกลุ่มประมาณ 200 คนเดินทางมาจากเซี่ยเหมินนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ารัฐมนตรีของไทยเรา 3 กระทรวงเลยค่ะ จะไปรอต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยค่ะ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าในวันนี้ 9 มกราคมเวลาประมาณ 12:15 น.นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รัฐมนตรีทั้ง 3 กระทรวงค่ะจะเข้าร่วมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเดินทางมาประเทศไทย หลังจากที่จีนเองก็ทยอยเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2566 นักท่องเที่ยวในครั้งนี้ที่เดินทางมาไทยมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ และสำหรับเที่ยวบินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะจะให้การต้อนรับในครั้งนี้ คือเที่ยวบิน MF 833 เดินทางมาจากเมืองเซี่ยเหมินค่ะ ซึ่งก็มีผู้โดยสารทั้งหมด 286 คน และภายหลังกิจกรรมการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและคณะจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะถึงแนวทางประสานการทำงานของทั้ง 3 กระทรวงก็ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั่นเอง รองนายกรัฐมนตรี ก็ได้เตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะเดินทางไปรอต้อนรับ และก็มีการจัดเตรียมจัดตั้งศูนย์ประสานงานร่วม 3 กระทรวงด้วย เพื่อที่จะทำงานร่วมกันในการติดตามข้อมูลแก้ไขปัญหาตลอดจนให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวในระยะต่อไปค่ะในโอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีและคณะจะทำการตรวจติดตามความพร้อมในส่วนของบริการด้านต่างๆในท่าอากาศยานด้วยนะคะเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการที่จุดตรวจหนังสือเดินทางขาเข้าค่ะความคืบหน้าการแก้ไขปัญหากระเป๋าสัมภาระล่าช้าและการให้บริการรถสาธารณะด้วย ทั้งนี้การร่วมรอต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมกับลงพื้นที่ตรวจราชการพร้อมกันของทั้ง3กระทรวงครั้งนี้เป็นความต่อเนื่องจากการประชุมกำหนดมาตรการรองรับการเดินทางเข้าประเทศไทยเพื่อป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ซึ่งในที่ประชุมเองได้มีแนวทางในการดูแลนักท่องเที่ยวไว้แล้วนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในประเทศ และนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยเองด้วยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขับเคลื่อนให้ภาคการท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจจากความเสียหายของโควิด -19 ได้นั่นเองนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ